สวัสดีครับ ผมโอจาก The Decorum นะครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์คจาก The Decorum นะครับ
แล้วแล้วเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ The Decorum Menswear นะครับบน YouTube นะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราสองคนนะครับจะมาพูดถึงไอเทมสำคัญนะครับที่คุณผู้ชายทุกคนควรมีติดตู้ไว้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือกางเกงยีน Full Count นะครับ เป็นกางเกงยีนสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโอซาก้า ไฟว์ ซึ่งตอนนี้ทางแบรนด์ Full Count ได้ย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่เมืองโอคายาม่าครับโดยโมเดลนี้จะเป็นโมเดลพิเศษที่ทางร้าน The Decorum ได้ร่วมออกแบบทำกับแบรนด์ Full Count นะครับ โดยจะมีวางขายเฉพาะที่ร้าน The Decorum เท่านั้นครับ
กางเกงยีนก็จะเป็นทรง taper นะครับ จะผ้าน้ำหนักจะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ออนซ์ จะมีมาเป็น สาม สีนะครับ เป็นสี indigo สี Stone Wash แล้วก็สีขาวครับผม ซึ่งกางเกงยีนของทางเรานะครับ จะมีเอวสูงนะครับ จะ high waist ก็ขา taper อย่างที่ได้บอกไปนะครับ
ทางเราจะเลือกใช้ผ้า Zimbabwe Cotton สิบสามจุดห้า ออนซ์ครับ แล้วก็โดยผ้าของเราจะเป็นผ้าที่ Sanforized มาแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปแล้วก็สามารถนำไปใส่ได้เลย โดยไม่ต้องนำไปแช่ครั้งแรกก่อนใส่นะครับ โดยไซส์ ยี่สิบแปด จะมีความยาวขา ยี่สิบเก้า ไซส์ ยี่สิบเก้า จะมีความยาวขา สามสิบ และไซส์ สามสิบ จนถึง สามสิบสี่ จะมีความยาวขา สามสิบสอง นิ้วครับ
สำหรับการเลือกไซส์นะครับ ก็จะต้อง downsize หนึ่งถึงสองไซส์นะครับ แล้วแต่สรีระลูกค้าแต่ละท่านนะครับ อย่างส่วนตัวเนี่ยผม downsize สองไซส์นะครับ ใส่เอวสามสิบ ยาว สามสิบสอง นะครับ ส่วนของคุณโอก็ใส่
โดยส่วนตัวผมจะใส่ตรงไซส์ครับ ผมจะดูเนื่องจากผมเป็นคนสะโพกและต้นขาใหญ่ครับ ผมก็จะ base จากสรีระของตัวเองไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเอวมีขนาดที่หลวมเล็กน้อยก็แนะนำให้สามารถนำไปเก็บเอวเข้ากระชับได้ครับ สำหรับการ mix and match ของกางเกงยีนเอวสูงของทางร้านเรานะครับ สามารถ mix and match ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ หนึ่ง อาจจะเป็น mix กับ sport jacket สักหนึ่งตัวนะครับ เป็นเสื้อเชิ้ต plain สีขาวก็ได้ แล้วก็เป็นกางเกงยีน one wash สี indigo แล้วก็อาจจะเป็นอีกลุคนึง ซึ่งที่คุณมาร์คใส่อยู่ครับ เป็นกางเกงยีน stone wash เป็นเสื้อยืด
ข้าง
ของทางแบรนด์ที่ทำกับทางญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็นำ Harrington Jacket มาสวมทับสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อส่งเสริมลุคให้ดูเท่เพิ่มมากขึ้นครับ
ส่วนคุณผู้ชายท่านไหนที่อยากใส่ให้มันดูมีความ casual ขึ้นนะครับ ก็จะใส่กับเสื้อยืดด้านใน หรือเป็นเสื้อโปโลแบบที่คุณโอใส่นะครับ หรือถ้าต้องการอะไรที่มันอาจจะอยากมีอีกชิ้นหนึ่งใส่ก็จะใส่กับพวกลินินพวก safari jacket ก็ได้ครับผม มันก็จะมีความ casual แต่มันก็จะดูมีอะไรกว่าใส่กับเสื้อยืดหรือโปโลแบบเดี่ยวๆธรรมดาครับส่วนกางเกงยีนสีขาวนะครับ ก็แนะนำให้ pair กับพวกเสื้อที่สีมัน contrast หน่อยครับ อย่างเช่นแบบสี navy สี olive หรือแบบสีสีเทา สี charcoal ครับ แนะนำให้ใส่กับพวกสีที่มันแบบเข้มไปเลยครับ ไม่งั้นถ้าใส่กับพวกสีอ่อนๆอ่ะ มันจะบางทีมันจะกลืนกันเกินไปครับ ถ้าใส่กับพวกสีที่มันอ่อนเหมือนกันนะครับ
และโดยกางเกงยีนสี Stone Wash นะครับ สามารถใส่ได้กับเสื้อ ทั้งเข้มและสีอ่อนนะครับ แต่อาจจะมีข้อแนะนำให้ระวังนิดนึงนะครับ แนะนำว่าอย่าเลือกสีให้มันโทนใกล้เคียงกับกางเกงมากจนเกินไปครับ
ส่วนสำหรับสีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสี indigo นะครับก็ถ้าสีนี้มันก็จะค่อนข้างแพ้ง่ายหน่อยครับก็จะใส่กับพวกเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตโปโลหรือรองเท้าแบบรองเท้าหนังรองเท้าผ้าใบก็ได้ครับจริงๆมันก็ใส่ได้ทั้งสามสีครับสำหรับรองเท้าผมว่าเลือกที่เราอยากใส่ในแต่ละวันแต่ละโอกาสนะครับส่วนสีสี indigo ก็ถ้าใส่ไปสักพักหนึ่งซักไปสัก สองสาม ครั้งครับก็สีมันก็จะ drop ลงสีมันก็จะ fade ขึ้นสีมันก็จะอ่อนลงครับซึ่งผมว่าก็ยังก็ยังใส่ง่ายอยู่ยังแพ้ง่ายอยู่ครับผมส่วน detail พิเศษของกางเกงยีนทางเรานะครับก็จะมีเอวเป้าด้านหลังนะครับที่มันจะสูงกว่าของแบรนด์อื่นๆแล้วก็จะมี rim ที่เป็นสีชมพูนะครับแล้วก็จะมี โลโก้ของทางร้านเราจะอยู่ตรง patch ข้างหลังตรงกางเกงยีนนะครับผม
โดยตะเข็บขานะครับก็จะมีความบิดมาข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ โดยตามฉบับของกางเกงยีนวินเทจครับ
สำหรับ detail อื่นๆของกางเกงยีนนะครับก็จะมีตัวสีที่เป็น stone wash อะครับก็จริงๆก็สามารถเห็นพวกรางรถไฟของกางเกงยีนได้ครับอย่างอย่างตัวสีเนี้ยกับสีขาวก็จะไม่เห็นอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ยผมว่าถ้าใส่ไปเรื่อยๆคุณลูกค้าใส่แล้วก็ใส่ซักใส่ซักผมว่าอนาคตมันก็มันก็มีตามฉบับกางเกงยีนผ้า indigo อะครับแต่ถ้าเป็นสี stone wash เลยเนี่ยก็จะแบบก็จะเห็นตั้งแต่แรกเลยมันจะค่อนข้างเห็นชัดอยู่ทั้งสองข้างนะครับ
โดยจุดประสงค์ที่ทางร้านเราออกแบบมาให้เป็นเอวสูงนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชายนำไปใส่กับ sport jacket แล้วให้ดูสรีระมีสมมาตรที่ดูสมส่วนและพอดีครับ นอกจากนั้นยังช่วยให้ทำให้ส่วนขาดูยาวขึ้นมากกว่าปกติด้วยครับสำหรับวิธีการดูแลรักษากางเกงยีนสี indigo นะครับ ถ้าคุณผู้ชายท่านไหนต้องการให้ fade ที่กางเกงคมชัด แนะนำให้ใส่ยาวๆนะครับ แล้วค่อยซักทีเดียว ส่วนคุณผู้ชายท่านไหนที่ต้องการกางเกงยีนที่สีมันเสมอกัน ไม่ต้องการ fade ที่คมชัด แนะนำให้ทำการซักอาจจะทุกๆหนึ่งเดือนได้ครับ โดยวิธีการซักจะไม่แนะนำให้โยนลงเครื่องครับ ก็จะแนะนำให้เป็นซักมือน้ำเปล่า แล้วก็กลับด้านตากแห้งครับสำหรับคุณผู้ชายท่านไหนที่ไม่ต้องการซักกางเกงยีนบ่อยครับทางเราจะแนะนำให้กลับด้านตะเข็บกางเกงยีนนะครับ ตากแดดหรือตากลมไว้สักพักครับ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยเก็บเข้าตู้ครับ
จริงๆสำหรับสี Stone Wash ผมว่าก็รักษาอย่างที่คุณโอแนะนำได้เลยครับเพราะก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งข้อควรระวังนะครับ อาจจะเป็นเรื่องการซักกับเสื้อผ้าที่มีสีอ่อนกว่านะครับ เพราะว่ากางเกงยีนที่เป็น indigo ประมาณพวกนี้นะครับ จะมีสีที่ยังมี
มีสี indigo ที่ยังติดอยู่ในกางเกงครับผมว่าบางทีถ้าไปซักรวมกันแล้วมันสีมันจะตกใส่พวกเสื้อผ้าสีอ่อนครับผม
ก็แนะนำให้ซักแยกกับเสื้อผ้าสีอื่นครับ
ก็ถ้าส่วนตัวสีขาวเนี่ยผมว่าก็แล้วแต่ ผมว่าส่วนตัวผมว่าแล้วแต่คุณคุณลูกค้าที่ใส่เลยครับ เพราะว่าบางคนก็ถ้าชอบแบบเซอร์เซอร์หน่อย ผมว่าก็จะแบบสักเดือนหนึ่งซักครั้งหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบให้มันดูแบบเนี้ยบดูสะอาดก็จะแบบใส่สักครั้งสองครั้งก็ซักได้ครับผม
โดยกางเกงยีนของทางร้านเรานะครับจะมีไซส์ตั้งแต่ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบสี่ ครับ หากคุณผู้ชายท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกางเกงยีนของเราสามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรงนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้จริงๆ แนะนำเข้ามาลองกับทางร้านจะดีที่สุดครับ เพื่อให้ได้ฟิตที่ดีที่สุดครับ โดยทางร้านเราก็จะมีทีมที่คอยแนะนำกางเกงยีนให้คุณผู้ชายได้ทุกคนเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ากางเกงยีนเอวสูงที่ทางเราออกแบบกับทาง Full Count สามารถนำไป mix and match กับเสื้อผ้าและรองเท้าในแบบไหนได้บ้างครับ เชิญชมกันเลยครับ